สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้เราจะมาดูคำเตือนกันสำหรับราศีต่างๆ คำเตือนในช่วงนี้เหตุการณ์ อาจจะเป็นคำเตือน อาจจะเป็นการบอกเราถึงเหตุการณ์ในช่วงนี้สิ่งสำคัญที่จะเกิดขึ้นนะคะ มากันที่ราศีกุมนะคะ เป็นการดูดวงแบบตะวันตก และเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะจ๊ะ มา มาดูซิช่วงนี้ราศีกุมจะเกิดอะไรกับชีวิตของคุณบ้างในช่วงนี้คำเตือนอาจจะเป็นการเตือนที่ดี หรือคำเตือนอะไรที่กำลังเกิดขึ้น เพื่อให้เราเกิดความระมัดระวัง ลักษณะแบบนั้นนะจ๊ะ อ่ะ โอเค กลุ่มสิ่งที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ โอ้ เดินทาง มีเกณฑ์ของการคิดถึงการเดินทางค่ะ การเดินทางไปไหน การเดินทางไปสู่เป้าหมาย คุณวางเป้าหมายอะไรสำหรับชีวิตไว้คะ ถ้าคุณวางเป้าหมายสำหรับชีวิตของคุณ ช่วงนี้คุณจะพยายามที่จะดิ้นรน ดิ้นรนต่อสู้ พยายามที่จะเข้มแข็ง เขาเรียกว่าไพ่ใบนี้ อัตหิอัตโนนาโถค่ะ ตนย่อมเป็นที่พึ่งแห่งตนค่ะ ไม่ว่าจะปัญหาอะไรที่เข้ามา คุณจะเกิดความว้าวุ่นใจในบางอย่าง ในบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังจะเดินไป คุณอาจจะกำลังลังเลถึงเป้าหมายในชีวิต เหมือนคุณกำลังกำลังตั้งเป้าหมายไว้ เป้าหมายในชีวิต คุณอาจจะกำลังลังเลว่าฉันจะฝ่าฟันไปถึงไหม ฉันยังจะสำเร็จอยู่ไหม ฉันจะไปได้ดีไหม ฉันจะละทิ้งมันดีไหม คุณเกิดอาการของการสับสนในใจ ทะเลาะกับตัวเองยังไม่เสร็จนะ ใจอ่ะมันสู้อยู่ ใจมันสู้แต่สิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อม หรือสถานการณ์ที่เป็นอยู่นั้นมันอาจจะไม่เอื้ออำนวยให้กับคุณ เลยทำให้คุณรู้สึกสับสนในใจว่าสู้แล้วจะชนะไหม สู้แล้วฉันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า สู้แล้วฉันจะ จะ จะไปในทิศทางใด สู้แล้วจะเป็นอย่างไรนะคะ เอ่อ มองถึงการต่อสู้คุณจะต้องตัดสินใจบางครั้งบางสิ่งบางอย่างนะช่วงนี้กุมจ๋าจะเกิดการตัดสินใจอย่างยากลำบากในบางอย่าง คุณอาจจะต้องตัดสินใจ และบางอย่างมันเป็นการตัดสินใจที่ยากนะสำหรับตัวคุณเอง บางทีก็ไม่ได้อยากตัดสินใจ แต่ต้องตัดสินใจจำยอม จำใจ จำใจต้องตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างเพื่อ เพื่อความอยู่รอด เพื่อชัยชนะ เพื่อประสบความสำเร็จก็ได้เหมือนกันนะคะ สิ่งแวดล้อมในช่วงนี้ไพ่ไม่ได้เตือนถึงอะไรที่น่ากลัวสำหรับคุณ แต่ไพ่เตือนถึงความคิด ความคิดและก็เตือนถึงการที่ถ้าคุณเองยังอยากได้เป้าหมายนั้นอยู่ค่ะ การเตือนของการฝ่าฟัน ต้องเข้มแข็ง ต้องมีกำลังกายกำลังใจที่มุ่งมั่นที่จะเดินต่อไปณจุดจุดหมายของคุณเองนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็อย่ารังเล อย่ารังเล อย่าย่อท้อต่อความยากลำบาก บางทีคุณอาจจะบางคนถ้าทำงาน ถ้าคุณทำงานกับคนหมู่มากนะ ก็อาจจะมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน เออก็ระวังเรื่องของอารมณ์นิดนึง บางทีความเห็นไม่ตรงกันแล้วเราชอบใส่อารมณ์ หรือเราเป็นคนแรงๆอยู่แล้ว เราก็อาจจะพร้อมบวกพร้อมไฟกับเขาไปอะไรเงี้ย ก็ระมัดระวังเรื่องนี้ไว้ละกัน จริงๆไม่ได้มีอะไรสำคัญมากเพียงแต่จุดหมายปลายทางของคุณ ความฝันของคุณ สิ่งที่คุณมุ่งหวัง คุณจะไปสู่มันได้ด้วยไพ่ใบ Queen of Swords ค่ะ การที่คุณจะไปสู่ความสำเร็จได้ โดยใช้ไพ่ใบนี้ละกัน อืม Queen of Swords คือ คุณจะต้องเหนื่อย คุณจะได้อะไรมาเนี่ยกลุ่มอย่างแต่ละอย่างที่คุณจะได้มา หรือความสำเร็จที่คุณได้มา มันไม่ง่าย มันไม่ง่าย มันไม่สวยหรู มันไม่ได้ปูด้วยพรมแดง แต่ว่ามันก็ทำให้คุณภูมิภาคภูมิใจในสิ่งที่คุณได้รับ หรือคุณก็ภาคภูมิใจในความสำเร็จของเรา เอ่อ อารมณ์ตอนนี้ก็คืออย่าไขว้เขว อย่าไขว้เขวทำ ทำให้อะไรเขาเรียกว่าทำให้สำเร็จ ทำให้สำเร็จ ไพ่มันมาดีแล้ว เพียงแต่ตอนนี้แบบอารมณ์กำลังว่าเอายังไงดี จะไหวไหม จะทำยังไงดี จะตัดสินใจดีไหม จะทำสิ่งนู้นดีไหม ทำสิ่งนี้ดีไหม ระวังแค่นั้นเอง นอกนั้นก็โอเคอยู่นะคะ นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับคุณในช่วงนี้ แล้วก็เรื่องของความรัก อ่ะ มาดูในเรื่องของความรักนิดนึง คุณอาจจะกำลังตามหาความรักอยู่ หรือว่าคุณเองอาจจะตั้งคำถามอยู่ในใจว่าในชีวิตฉันอยากได้ความรักแบบไหน ต้องการคนแบบไหน หรือต้องการความรักจริงหรือไม่ หรือมีคนเริ่มมาชื่นชอบ ชื่นชม มาแอบชอบคุณ มา มีคนนำความรักมาให้ ก็ตัดสินใจดีๆ ว่าจะเอาหรือไม่เอา อ่า โอเคไหม อ่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description บอกด้วย เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ